อืม มาแพลง โก่งสะบัก เกร็งท้อง ถูกต้อง หัวไหล่เลยข้อมือนิดนึงยิ่งดี เป้าหมายสามนาทีนะ สู้ๆเฮ้ยแพลงสวยว่ะ
เริ่มสั่น
ถ้าผ่านสองนาทีได้เหงื่อออกทุกคน ยี่สิบวิแหละ สามสิบวิ เก่งมาก เฮ้ยกอล์ฟมันเรียน วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ไหนนะชื่อสถาบันนะ
ผมก็ลืมว่าอยู่สมุทรสาครนู่นอ่ะ
เออสมุทรสาครมันชื่ออะไรมหิดลเหรอ
อืม
ไม่ใช่ ชื่ออะไรวะ
อืม สถาบันการกีฬาแห่งชาติประเทศไทย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
อืม
วิทยาเขตไม่รู้อันไหน
หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วเก่งมาก เกร็งท้องเกร็งท้องเฮ้ยหลังแอนแล้วโกงหลังหน่อยโกงสะบักด้วย เกร็งท้องต้องตึงท้อง หนึ่งนาทียี่สิบแล้วจะครึ่งทางแล้ว สามนาทีเอง โอ้โหไม่ได้แพลงนานแล้วนะ แต่แพลงแล้วมันจะทำให้ handstand ดี หลังอย่าซุด หลังอย่าแอน หลังขึ้นมาท้องขึ้นมา ท้องอะขึ้นมาเอออย่าลงนะอย่าลงอดทน หนึ่งนาทีสี่สิบวิ หายใจหายใจ
อ๋อชิบ
หายใจหายใจหายใจ ถ้าถ้าเมื่อยข้อมือก็ทำมือเป็นถ้วยสลับซ้ายขวาได้ สองนาทีแล้วอีกนาทีเดียว สู้ๆนาทีเดียวอีกนาทีเดียวให้หลังแอนแล้วหลังแอนแล้วหลังแอนโกงหลังโกงหลังโกงสะบักโกงสะบัก อืม โกงสะบักเฮ้ยหลังแอนแล้ว
เออ
ดึงท้องขึ้นไปดึงท้องดึงท้องอย่าแอนหลัง เอออย่าแอนอย่าแอนอยากถ่ายรูปให้ดูเลยเลยหลังแอนแล้ว
อ๋อ
ยกขึ้นมา สองนาทีสามสิบวิอีกสามสิบวิเอง อีกสามสิบวิเองสู้ๆ ท้องไม่หลุดท้องไม่หลุดเกร็งท้องท้องไม่หลุดอีกยี่สิบวิสุดท้าย สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม นิดเดียว สิบสอง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้ฟองแล้วได้แล้วอ้อ
อย่างนี้ อย่างนี้ รีแลกซ์หัวไหล่ ประสานมือ โยก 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 เดี๋ยวหายปวดไหล่แล้ว มา โยก สิบ ก้ม เก้า ยกขึ้นมา แขนเหยียดตรง แปด เจ็ด โอ้ย ไหล่อ่อน หก สบายเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ยกตัวขึ้น
โอ้โห
สุดยอดเลยนะ สามนาที เฮ้ย ไม่ใช่คนทุกคนทำได้นะ มันยากนะ
เมื่อยไปยันหลังเลยอ่ะ โอ้โหเหงื่อตก
เห็นไหมบอกแล้ว สองนาทีเหงื่อตก แต่เขาผมไม่ไม่ไม่ตกแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนตกตอนนี้ไม่ตกแล้ว หนีบ ขาชิด มือวางข้างหลัง ยกอกขึ้น
โอ้ โห เพิ่งเล่นท้องเสร็จเองนะเนี่ย เออ
ขาตรง มือวางข้างหลัง สอง สาม หายใจด้วย
อุ้ย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นลงเบาๆ เก้า ได้กี่ที สิบ สิบเอ็ด
ไม่ขึ้นมา
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ สิบห้า โอเค
โอ้
อ่ะ คราวนี้นอนลงไป นอนลงไปเลย นอนสบาย ขาหนีบอยู่นะ ยกแขนขึ้น แขนแนบหู ปลายนิ้วมือแตะพื้น เหมือนทำ handstand เลยนะ อ่ะ คราวนี้ให้เรายืดนะ ยืดเหมือนกับเรากำลังดัน ดัน อย่าหดไหล่นะ ยืด ยืดออกไปนะครับ เสร็จแล้วยกศีรษะขึ้น ยกอกขึ้น ยกขาลอยขึ้นนิดเดียว อ่ะ ค้าง สิบ เก้า แปด เกร็งท้อง เจ็ด หก ขาตรง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค อ่ะ เอา มาให้กับหัว เตะจากโต๊ะมีโต๊ะมา ไม่มีแรงอ่ะ
โอ้
ท่านี้นะ เราจะฝึกเกร็งท้องนะ นี่นะ ให้ตัวตรงตรงไหม
อือฮึ
อืมอยู่อย่างเงี้ยเกร็งท้อง อยู่ให้ได้ เดี๋ยวจะคอยนำว่าได้เท่าไหร่ สักสามสิบวิ
ตรงนี้วะ
ตรงสะบักอ่า ตรงหลังบน
โอ้
เบาๆดิ
ค่อนข้างแข็ง
ค่อยๆลงดิ อ่า ข้อเท้า
ทำไมมันทำไมมันลงวะอย่าลงดิ ฮึบ
ข้อเท้า อ่าใช่
เอียงเอียงไหม
เอียงเปล่าขยับดิ อืม มีเอียงนะ
โอเค
อืมนอนไม่ระวัง โอเค เกร็งท้องยืดขาขาชิด เออสวย ยืดสุดๆเหมือนมีคนดึงแขนเรา อืมแขนแนบหูแบบนี้ โอเค ขาชิดรวบขาติดกัน ถูกต้อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเมื่อยไหม สิบสี่สบายใช่ป่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ว่าแข็งอะแข็งหนักเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอเคครับ ลุก นั่ง แรง
ฮะ
แรง
อีกแล้วเหรอ
อืมแต่ไม่นาน
โอเคจิบน้ำเลย
คราวนี้แพลงให้เกร็งท้องเขาฝูจะยกขาขึ้นแล้วเขาฝูจะปล่อยเท้าปล่อยขาทีละข้างเราต้องเกร็งอย่าให้เท้าโดนพื้นแค่นี้เอง
เกิดมาไม่เคยฝึก
เออนั่นแหละนี่เขาฝูไปเรียนจากฝรั่งมานะ ดีมาก มันทำให้เรา control ตัวเองได้ แพลง อืม ดีมาก โอเค ฮึบ อย่าหล่น เออ ฮึบ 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 ดีมาก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค
โอ้
เก่งท้องสุดๆอ่ะ
<sighs>
ต่อไปจะเป็นแบบนี้ อ่ะให้สังเกตกระจกด้านข้างนะ เดี๋ยวเขาครูจะทำด้านข้างให้ดู ให้เราเกร็งท้อง เอาปลายเท้าอยู่บนฟุตบอลนิดเดียวแค่ปลายเท้า ทรงตัวเกร็งท้อง ดึงก้นขึ้น ระวังหัวทิ่ม ดึงก้นให้สูง แล้วก็ยืด หนึ่ง ดึงก้นให้สูง สูงที่สุด เก็บท้อง หายใจออกลง หายใจเข้ายก หายใจออกลง สิบห้าครั้ง เดี๋ยวเสร็จอันนี้ได้ขึ้นแล้ว ถือว่า วอร์ม
ถือว่าใกล้ตายละ
ใช้ได้ ใกล้ตาย เอาบอลไว้ข้างหลังนี่
เฮ้ยอะไร
กดฝ่ามือ หลังเท้า หลังเท้าไม่ต้องจิก ใช่ ใช่ เกร็งท้อง
โว้
อืม ดึง อย่าจิกดิ ดึงเข้ามา
เฮ้ย
ดันก้น ใจเย็นๆ ระวังล้ม
โอเคนี่นะ
มีสมาธิ อืม อย่าให้กลิ้งซ้ายขวา
ก็
หายใจเข้า ยกสะโพกสูง ดึงขาเข้า ยกก้นสูง ดึงไหล่กลับ ไหล่อย่ามาหาขาปู ยกก้นสูงกว่านี้ ฮึบ ดึงเข้ามา ดึง ลูกบอลเข้ามา ฉันอยู่ก็ไม่ได้เลยเห็นไหม
โอ้โห
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอเค
หนักเลย ยากมาก
ยากใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาปูเป็น ลูกบอลแทน
เฮ้ย
เขาคงจะยก
โห มันมุมที่แบบ
เราต้องดึงไหล่กลับมาแล้วมองระหว่างมือเข้าใจไหม
ผมแบบนี้ จากนี้มาปุ๊บ รู้ว่าต้องเก่งมันสะโพกมาด้านหน้า ไหล่ไปด้านหลังโอ้โห อย่างสารไม่ออกเลย
มันเหมือน downward dog อะทำ downward dog เนี่ย อ่ะเหมือนกันเข้าใจไหม
อ๋อโหน่องแทบขาด
มองระหว่างมือโอเคอ่ะ plank plank ตอนนี้ของครูจะยกขึ้น ดีมากหนึ่งลง up สอง
เฮ้ยมันจะ
ลง
ล้มเลยอะ
up มองระหว่างมือ สาม ใช่หยุดแค่นี้ สี่ up มองระหว่างมือ ห้า up ให้เป็นเส้นตรง หกจนกว่าขาจะรู้สึกเบาอ่ะ
อ้า โอ้ โอ้โห โคตรหนัก
เอาไปลองฝึกดูแบบนี้ อ่ะ ทำให้ดู คือเรามาครึ่งทางแล้ว เราดึงอย่างนี้ใช่ไหมดึง แล้วคราวนี้เราจะรู้สึกว่าขาเราเบา
โอ้
เนี่ยเราจะรู้สึกขาเราเบา เห็นเท้าเขาโผล่ไหม กดบอลเบามาก
อืม
แค่นี้ ดึงขึ้น เอาหลังเท้าเป็นตัวถู หลังเท้าถูขึ้นมา มองระหว่างมือ ถ้าเขาโผล่มันจะยาก มองระหว่างมือมันจะไม่ล้ม
อ๋อ
ถ้าไม่ไหวเราก็ฝึกแบบนี้ด้วยบ่อยๆ เราจะ control บอลได้ สักครั้งหนึ่งแต่กี้บอลมันสูงอ่ะลองอันนี้ ลองดึงบอลแบบที่เขาปู่สอนแต่กี้มันยังไม่ได้สักครั้งเลยนะ
เออ
หลังเท้า นั่นแหละ ขึ้นมาเยอะๆหน่อยก็ได้ อ่ะ ใช่ อ่ะ หายใจเข้า ดึง ดันบอลเข้า ดีมาก ดันบอลออก หนึ่ง ช้าๆ ไม่รีบ อัพ ดันสะโพกสูง มองระหว่างมือ ดีมาก ออก ลง อัพ ดี ทรงตัวด้วยตัวเอง ออก อีกรอบเดียว อัพ พอครูจะปล่อยแล้วนะ อยู่ด้วยตัวเอง อัพ อัพ อัพ
เออ มันจะมันจะไปข้างหน้าแล้ว
มันหัวจะทิ่มใช่ไหม โอเค
เออพอ
เคยดีดเคยดีดขึ้นยังดีดขึ้นกระจกทำนะเคยทำไหม
เอ้ยตอน
เออทำได้ไหม
ตอนไม่รู้กี่ปีก่อนแล้วแบบรู้สึกเฮ้ย ทำ handstand มันเท่ก็เลยแบบว่าฝึกท่า
อืม
กบอะกบหรืออีกาไม่อย่างเงี้ย
กบกบไออีกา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 
อ่ะเวลาโดดนะมือเราห่างจากกำแพงประมาณคืบหนึ่งนะ ยกขาข้างหนึ่งสูงสูงขาข้างนี้เป็นตัวสปริงขาข้างบนไม่ลง ดีดขาข้างบนให้สูงที่สุด เบาๆอืมนะยกขาข้างหนึ่งสูงสูงก่อนขาข้างหนึ่งเป็นตัวดีด
อืม
ดีดแล้วก็ขึ้นไป ตอนแรกมันอาจจะไม่ถึงไม่เป็นไร
ค่อยๆดีดก่อน อ่ะ ไม่ไม่ติดเดี๋ยวไม่ติดออกมาคืบหนึ่ง
นะ
ใช่ อืมมองระหว่างมือตลอด ช้าๆดีไม่เป็นไรช้าๆดี ช้าๆขึ้นลงช้าๆเกร็งท้อง หัว หัวกับไหล่อย่าโยกไปโยกมาต้องเกร็งให้มันอยู่กับที่มือแคบนิดนึงโอเค ไม่เป็นไร ขาข้างหนึ่งงอเยอะๆงอแล้วดีดดันสะโพกไปเยอะๆแล้วมันจะถึง
เฮ้ย เฮ้ยจะลง
เหยียดขาตรงเหยียดแขนเหยียดแขนเหยียดแขนเหยียดไหล่เหยียดไหล่เหยียดไหล่ดึงดึงออกมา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 หัวไม่ติดหัวไม่ติดตรงช้าๆทีละข้างขาไม่งอลงขาข้างหนึ่ง
เออ
บอกขาไม่งอ ขางอเข่ามันจะกระแทกพื้นเข้าใจปะเวลาเราขึ้นเราขึ้นตรงขึ้นตรง พอเราลงเข่ามันจะลงพื้นเท้ามันไม่ถึงสักที
โห ดันไม่ขึ้นเลย
แค่แค่โดดก็ยากแล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างนี้เลย
มันเหมือนกันแหละเพียงแต่เราอาจจะตกใจพอขึ้นไปแล้วตกใจ จริงๆมันเหมือนกันมันเหมือนกับตอนที่ถูกยกขาขึ้นไป พอพอรู้ feeling ไหม อีกวิธีหนึ่งก็อย่างนี้
นี่นะอ๋อ ก็ค่อยๆงอถึงแค่นี้ก่อนงอถ้าถ้าไหวก็คือยืด
เดินนี่น่าจะง่ายกว่านะ
งอไหวคือยืด หัวไหล่สำคัญหัวไหล่อย่าเทเทแล้วมันหัวทิ่มเราต้อง ดันหัวไหล่กลับมาข้างหลัง
ลองดู ลองหลายๆแบบ
สุดยอด มันเมื่อยข้อมือเนาะ
เมื่อยเนี่ยมันใช้ข้อมือเยอะไงรับรับน้ำหนักตัวทั้งทั้งตัว ถ้าเจ็บข้อมือก็หมุนข้อมือนิดนึง อ่ะกดฝ่ามือแน่น
ใกล้แบบนี้
ๆยก
อ่าตามตรงนี้
แค่นั้นแหละอ่ะถ้าใกล้มากมันจะยาก อืม งอเข่าหยุดแค่นั้นเท้าไม่ขยับแล้วนะ อ่ะอยู่แค่นั้น ถูกต้องไม่เดินเท้าแล้วโอเค เฮ้ยใช้ได้นะ อืม ค้างไว้นะ
ไม่ไหลต้องไปข้างหน้าเยอะจัง
งอ
ไม่รู้ปกติ
ก็จริงๆมือต้องถอยหลังนิดนึง
โอเค นี่แล้วกัน
ใช่ ถ้ามืออยู่ไกลมันจะง่ายถ้าอยู่ใกล้ก็จะยากขึ้น เท้าสูงไปต่ำอีกนิดนึง หยุดช้าๆดีมากยืดแล้วก็หด สิบครั้งงอยืด สอง สามดีมากมองระหว่างมือ สี่ มองระหว่างมือหายใจปกติ ห้า เมื่อยเมื่อยแล้วโอเค
อ๋อ
ยากนะ
ยาก แต่ก็แต่ก็ง่ายกว่าที่เตะทั่วไป
แต่มันสนุกนะ ใช่
เราเราฝึกเตะบ่อยๆมันจะง่ายแรกๆมันยากอยู่ ฝึกเตะ ให้เอาส้นเท้าไปติดแล้วเรายืด ถ้าเราไม่และถ้าเราไม่เก่งมันจะเป็นอย่างนี้หัวมันจะไปชนแล้วไหล่ไหล่ไหล่เขาสูงมันจะไปชิดกระจก
เราต้องเบรกไม่ให้มันชิดกระจกอย่าเอาหัวชนกระจก
อืม
นึกออกไหมอ่ะลองอีกที ดีดขึ้นไป แต่กี้ดีดขาขวาใช่ไหมลองดีดขาซ้าย เวลาดีดอ่ะ
เรายกขานี้สูง สะโพกเราอ่ะ มันจะใกล้จุดตั้งฉากแล้วมันจะขึ้นแต่สมมุติว่าเรายกสะโพกต่ำใช่ป่ะมันโดดมันก็จะได้แค่นี้ไงคือสะโพกมันไม่ไปข้างหน้า ถ้าเรายกสูงสูงแล้วเราก็ โดดสะโพกมันจะ
ไปข้างหน้าเยอะน้ำหนักโดยรวมมันจะไปข้างหน้า
มันไม่ตรงอ่ะเมื่อกี้รู้สึกเลยแบบว่าไปแล้วแบบมันมันโค้งอ่ะ
เป๋เลยใช่ไหม อ่า
เฮ้ย
ทำอีกรอบสองรอบมันจะดีขึ้นรอบแรกมันจะไม่ค่อยรู้ฟิลหรอก
มืออ่ะอย่างนี้
มืออย่าติดกระจกเดี๋ยวหัวมันจะไปกระแทกกระจกอ่าแค่นั้น
อ่ะ คือ อย่างนี้
แล้วมองอ่ะอย่าลืมมองระหว่างมือ วางเต็มมือ ยกขาซ้ายนะ
อันนี้ขาซ้ายเหรอ
อ่าดีดขาขวานะ อ่าซ้อมก่อนดีด
อย่างนี้ใช่ไหมเท้าต้อง
อ่า วางเต็มมือนะ
ติด อ่าโอเค
มือไม่เต็มมือมันไม่แข็งแรงนะ เออโอเคเหวี่ยงปึ๊บ
ก็ดี
อืม
โดด
อ่ะมันมันลอยนิดเดียวมันต้องลอยมากกว่านี้ เหวี่ยงสะโพกไปข้างหน้าเหวี่ยงขาขึ้นข้างบน นั่นแหละ ลงข้างล่างก่อนก็ได้แล้วก็เตะขึ้นไปฮึบ ดีมาก
เฮ้ยทำไมมันมันลงมา
จริงๆมันเก้าสิบองศาใช่ไหมตะกี้ขึ้นมาประมาณหกสิบองศา ยังน้อยไปต้องเหวี่ยงแรงกว่านี้ ใช่ หนึ่งสองสามปึ๊บเกือบแล้ว
เฮ้ยมันไม่ไป
คือขาข้างหนึ่งอ่ะมันต้องไปให้ถึงกำแพง
มันแบบจะกลัวๆอยู่
ตะกี้มันขามันมันอย่างนี้ใช่ไหมเวลาหนูหนูดีดใช่ไหมมันมันดีดอย่างนี้แล้วหนูมาแค่นี้หนูต้องดีดขึ้นมาอันนี้และอีกอันหนึ่งขึ้นมา
ซ้ายต้องขึ้นก่อนแล้วขวาค่อยตามใช่ไหมมันแบบ
ใช่ใช่
ขึ้นมาแล้วค่อยแปะ
ตะกี้เนี่ยมันขึ้นเหมือนกันมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันอยู่แค่นี้ขึ้นมาแล้วอยู่ตรงนี้มันไม่ไปต่อ ต้องเหวี่ยงแรงกว่านี้ แต่เดี๋ยวเขาฝูจะช่วยสามครั้งให้วอร์ม ให้ครั้งที่สามเขาฝูจะ พาไปจะพาไปที่กระจกยกขานี้ อ่า หนึ่งสองสามเหวี่ยงฮึบดีมากช้าๆพักก่อนไม่ต้องรีบเหวี่ยง
โอ้ ขาขวาแบบว่าโคตรเมื่อยอะ
ดีขึ้นแล้วตะกี้นี้ดีขึ้นมาหน่อยนึง
มันถีบอะ
รอบที่สองเหวี่ยงแรงขึ้น ดีมากเกือบแล้วเจ็ดสิบแล้ว อีกนิดนึงเก้าสิบแล้วครั้งนี้เขาฝูจะช่วยพาไปนะ
ได้
แล้วก็มองอย่าลืมมองมองระหว่างมือ
ได้
แล้วต้องเบรกหัวไหล่นะอย่าให้หัวไหล่กับหัวไปติดกระจกนะ อ่ะสู้
ไป แรงโทษ
ดีหนึ่งสองสาม ดีมากช้าๆเอาส้นเท้าแตะ ดีมากอยู่ตรงนี้มองระหว่างมือเกร็งท้องดีมาก อืมเอาขาข้างหนึ่งออกแค่นี้แค่นี้แค่นี้เอาส้นเท้าข้างหนึ่งแตะกระจกไว้หยุดห้าสี่สามสองหนึ่งลง
ฮะ
โอเค
โอ้ยเข้าคนไหลเข้าคนไหลกับข้อมือแม่งแบบ แบบ แม่งร้อนแบบ
อย่างนี้ใช่ไหม
แบบโอ้โหแล้วเตะไม่สุด
เราหายใจได้ป่ะ
สะบัดแล้วแบบแม่งจะเหมือนสะบัดล้มแบบจะต้องมันจะมันจะกลับเข้าที่ให้ได้โอ้โหร้อนแบบ
เราหายใจไว้ตรงนี้
หายใจดิ
จริงเหรอ
โอ้การหายถ้าการหายใจน่าจะ
หายใจ
น่าเป็นมะเขือเทศแล้วเมื่อกี้
ได้นะใช่ ถ้า
เออ
ถ้าหายใจแล้วมันจะเบา
มันได้นะ
เวลาเขาฝูทำมันดูมันดูง่ายใช่ไหม
อืม
อ่ะเอาแค่นี้แล้วคราวนี้เขาฝูจะเอาเท้าออกทีละข้างแบบนี้ไงที่เขาฝูบอกให้เอาเท้าออกทีละข้าง
อุ้ย
แล้วก็ทรงตัว
แต่ที่เขาผมบอกให้เขาเอาส้นเท้าชี้นี่รู้สึก มันมันมองไม่เห็นมันแบบโอ้โหไกลชิบหาย
เหวอเลยใช่ไหมเหวอเลยใช่ไหม มันมันไกลใช่ไหม
ไม่โคตรไกลเลยอะ
มันไม่เบา
แล้วก็จะถึงเอา ไม่ไหวแล้ว โอ้ย จะตุยแล้วแบบ
จะตุยแล้ว
ข้อมือยังเจ็บเลยตอนนี้
หมุนหมุนข้อมือหมุนข้อมือ อ่ะอันนี้นั่งยองๆนะแล้วข้อมือไปอยู่ที่ข้อพับเออแล้วค่อยๆนั่งลง การนวดเป็นการนวด สบายไหม
เออเจ็บข้อมือ
พักก่อนพักก่อน
แต่มันไม่ถึงแบบเจ็บแบบเจ็บเลยแต่มันก็
อืม
แต่ไม่เคยรับน้ำหนักขนาดเนี้ย
ตอนนี้เขาโหกำลังฝึกแบบนี้อยู่
แบบทีละขา
ฝึกแบบมือเดียวอีกหน่อยก็จะทำมือเดียวได้ ยังไม่ติดกระจก
หมดแล้วยัง
โอ้ย
โอเค
เบลอตอนนี้ตอนนี้ภาพมันเริ่มแบบเหมือนมันเมาแล้วมันแบบมันช้า
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บนึง เขาฟูจะให้ช่วยโหนบาร์